สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ การวันแรก
เช็คเช็ค นะ นัดหาไม่มีคู่ไงไม่รู้หายไปไหน
วันนี้มารถติดมากนะ ผมไปรถติดแล้วก็ ระหว่างทางรถติด เจอรถน้องพอดีเลยน้องอโน สวัสดีครับ
ตกใจเลยคิดว่าไม่ได้เอาขึ้นมาให้
กินก่อน คุณหนูน้อยสวัสดีครับ พี่อปท ขอบคุณครับคุณหนูน้อย ผมกินข้าวมาจากบ้าน นี่คิ้วต้อง คิ้วเหรอ จะสวยยังไงอะพี่เพราะว่าอะไรเหรอ แต่งหน้าให้โฟก
ติดดับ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 ติดติด
จะมาเก่งตามผมทำไมล่ะ
ไม่เอาฝาก ไม่เอาฝาก แต่ไม่ได้มาเหรอ มาปะ
อ่า
นางรำขอเล็กมือนิดนึงนะคะ ลำสามคืนนะจ๊ะ ห้าหมื่นเขาบอกว่าห้าหมื่น ออกไปสี่หมื่นเก้าพันอีกพันหนึ่งให้หัวหน้าออก
ปวดฉี่ นะครับส่งกำลังใจได้นะทุกคน เปิดฤดูกาลใหม่แล้ว ส้มโอเหรอใครส่งมานะ อ๋อได้นะครับได้ สวัสดีครับ ส่งกำลังใจได้นะครับกำลังใจ พวงละยี่สิบ นะครับ อันแล้ว ปวดฉี่เว้ย ห้าพวงขอบคุณครับไออุ่นหน่อยเหรอ สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยแมนยูชนะปะวะไปดูอ่ะไม่ไม่ได้ดูบอลเลยปะ
บูโน่อะบุญไม่ถึงพวกผม ไอ้ยี่ยิงไม่เข้า ไอ้เหี้ยโกงไอ้ยิงไม่ได้ยิงไม่เข้า
กูเห็นมึงด้วย
ผมอยู่ติดสนามอย่างเงี้ย
กล้องจับมึงแต่มีคนแขกพกผ้าสีแดงนั่งบังอยู่มึงทำอย่างนี้แต่เห็นหน้ามึงแค่ครึ่งเดียวไอ้เอสแน่
ไอ้แขกนั่นที่มันบริจาคให้สโมสรไงไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยเนี่ยมันบริจาคให้สโมสร
อะ
กว่าหลายล้านปอนด์เลยเนี่ยผมให้ดู
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ดี
แต่แต่ถ้าแต่ถ้ามึงหันหน้ามานี้นะเห็นหน้าเลยแต่ไอ้นั่นบังหน้าเอสเต็มเต็มเลยเห็นแค่แค่ครึ่งเดียวอ่ะ
พี่เชื่อป่ะถ้าบูโน่ยิงเข้านะมันต้องวิ่งมามุมธงตรงนั้นอ่ะแล้วผมอยู่ตรงนั้น น่าเหี้ย
เออไอ้เหี้ยก็กล้องจับแน่
เช็ค
นี่ไงไอ้แขกนี่ นี่นี่เนี่ยไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ย
เชิญครับท่านผู้ชมที่มาถึงแล้วนะครับก็เข้าสู่ด้านในนะครับจับจองเป็นเจ้าของที่นั่ง
เขาที่เขาลง story กับผมนี่นี่ นี่เลยไอ้แขก
มึงไม่รู้ว่ากูจำ
รอชมผลงานการ
นี่เลย
หน้ามันไม่ได้ว่ะ
แสดง ของทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชร
ไอ้แขก เนี่ยที่มันแบบ
ท่านผู้ชมที่เดินอยู่
เนี่ยไอ้ที่ดูมาดิ
รอบๆขอบขอบถนนระมัดระวังรถสัญจรไปมากันด้วยนะครับ
ถ่ายกับพวกเนี้ยเลยอ่ะ นั้นเลยอ่ะ แล้วมันบริจาคเงินให้สโมสรนี่
ก็เดี๋ยวจะเกิดอันตรายขึ้นได้แล้วก็ขอบคุณทางด้านเจ้าหน้าที่ที่คอยต้อนรับทั้งรถท่านผู้ชมและรถ
ไอ้เหี้ยนี่คนดังเขา
แต่ถ้าถ้ามึงหันหน้ามาอีกหน่อยนึงเห็นหน้ามึงเลย
ศิลปิน ให้เข้าสู่ด้านใน นะครับอีกสักครู่ครับเดี๋ยว
เนี่ย
ใช่คนนี้เหรอ
ขอเซ็ตเสียง
ใช่ดิยืนอยู่
แต่กู
แล้วก็จะโหม
ผมเนี่ย
ไอ้เหี้ยนั่นบังกู
โรง
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
จำจำ
บริจาค
ด้านเวที
มึงได้
เงิน
ก็อีก
ให้สโมสร
พักหนึ่งนะครับก็จะเริ่มเสร็จเรียบร้อยก็จะได้โหมโรงแล้วก็ไปรำถวายมือ
ผม ดูก่อน มันได้วี ไอพี เลยอ่ะเฮียเนี่ยแบบนั่งตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ เดี๋ยว เจ้าภาพนะครับจะ
แต่กูเห็นนะมึงทำท่านี้อยู่
ให้ท่านผู้ชมได้ร่วมทำบุญ
แต่ไอ้เหี้ยนั่นบังมึง
นะครับเป็น
แต่กูเห็นมึงแค่นี้กูกูว่าใช่มึงแน่นอน
กฐินนะครับก็
ไปดูได้ดิ
นาทีที่ยี่สิบเอ็ดเขา
นำไป
เออเออ
ก็บอกผมอยู่
ถวายนะครับ
กูจะจะแคปแล้วเกียร์กดแคป
จัดงานวันที่สิบแปดสิบเก้า
แต่สนามสเปอร์
ไม่ทัน
ตุลา
สุดยอดพี่โอ้โหเฮียสเปอร์นี่ของจริง
ก็นำไปสมทบนะครับสำหรับรายได้วันนี้ก็
ไอ้นาทีครึ่งแรกเล่นอย่างหล่อ
เดี๋ยวมีพุ่มอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ศิลปินบางส่วนลงไปแจก
ไอ้เฮียหลังจากนั้นเฮียแล้วครึ่งหลังเฮียเลย
นะครับไม้พระป่าเป็นกฐิน
นี่ มันลงไปขนาดเนี่ยมันบริจาคไอ้เฮียเนี่ย
นะครับร่วมกับเจ้าภาพและก็ทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรในค่ำคืนนี้ก็
เดี๋ยวอาต้องสั่น
เนี่ย
กลับเรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญกันได้อีกสักครู่นะครับ
มันอยู่กับผมอะไอ้แขกเนี่ย
แต่กูไม่ไม่ได้มองหน้ามันกูเห็น ไอ้เหี้ยไอ้เอสเปล่าวะ ใช่ดิ
โอเคมึงดึงฝั่งรถกลับไปหน่อย
ครับผมครับ
นี่ล่ะนี่ปะล่ะไอ้เฮียเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยแล้วแถวหน้าสุดอะ
ใช่
อยู่แถวหน้าสุดอะ เนี่ยผมอยู่ติดสนามอย่างเงี้ยพี่ดูครับผมดิ ถ้ามึงยิงเข้านะมึงวิ่งมาตรงนี้แน่ไอ้เหี้ยก็ ผมยืนดูมันยิงอย่างเงี้ยอันนี้ดูสเปอร์สเปอร์ก็ใกล้มากพี่ดูดิ ไอ้เหี้ยโคตรใกล้ เนี่ยโอ้โหเดินมาเงี้ย
สนามใครวะ
สามตัวสเปอร์เลยพี่ดีชิบหาย
ลอนดอนสเตเดียม
โอ้สวยจัดผมบอกให้สเปอร์นี่สุดสุดจริง เราจะเปลี่ยนทีมเชียร์
เหี้ย
โอ้สเปอร์ของจริงพี่เฮีย
เปลี่ยนไป
แต่เปลี่ยนไม่ได้หรอ
เปลี่ยนไปเชียร์บีจีแล้ว
เดี๋ยวพี่จีจีอ่ะ
วันไปดูมาด้วยวันนั้นนะ
เราไปดูบีจีบุรีรัมย์อ่ะ
เออ
มีเอสเต่าบาสเบล
ลังม้าใช่ไหม
ใช่
ที่ที่บ้านหรือตัวหน้า
แล้ว ที่หน้าเวทีโชว์นอกนั้นคือสี่คนเป็นแปดคนใครก็ได้
เอสเต่าบาสเบล
แต่บาสรับไม่ได้แล้วบาสบาสโดดไม่ได้
ไม่มีอะไรเจ็ด นี่ครับ ครับ อ๋อเขาเห็นผม ผมคุยกับเอสอยู่มั้ง
เช็คเสียง
เลยเข้ามาดู
ก็ฝากทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรด้วยนะครับ สนใจติดต่อผลงานการแสดงโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หก เก้า แปด เก้า หก สาม สอง หรือ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ สอง สอง สี่ เก้า สี่ นางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือ ยินดีรับใช้ให้กับมิตรรักนักชมลิเก และคณะเจ้าภาพใจพระทั่วประเทศก็ ติดต่อสอบถามราคาและวันว่างกับนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือนะครับ
ครับ
พร้อมรับใช้
เจี๊ยบรอวันนี้รอไอ้นัทเหรอ
ให้กับคณะเจ้าภาพใจพระและท่านผู้ชมทุกท่านทั่วประเทศ
วันนี้รอไอ้นัทเหรอ
แล้วก็ฝากงานการแสดงครับแล้วก็ผลงานเพลง
สวัสดีครับ
ซิงเกิล นะครับของศิลปินในทีมงานโดยเฉพาะพระเอกผู้นำทีมงานศรรามอเนกลาภและนางเอกน้ำเพชร
ชิวาสวัสดีฮะ
อเนกลาภนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับบทเพลงซิงเกิลใหม่นะครับติดตามได้ทางช่อง YouTube และก็ ผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงละครภาพยนตร์
วันนี้เอารถมาเองบรรทุกของเข้ามา
รายการต่างๆหรือการแสดงลิเก นะครับโอเค
อ้าวไม่มาไอ้นัทเหรอ
มาไงของก็เต็มลัง
ไอ้นัทก็ชวนมาไม่ใช่เหรอ
ลังใหญ่ก็สองสามลัง
ไหนกันละจ๊ะ
เนี่ยเคยเห็น
โอเค
รถงอนไหม
ใคร
เคยเห็นรถงอนไหม
ไม่เคย
เนี่ยหน้ารถตู้ยังอยู่เชิดอยู่
<laughs> เชิดเลยไง
เอ่อ
สวัสดีครับ
ดึงดึงขาให้ตึงนะ นู่นน่ะ อันเนี้ยโยกอยู่เนี่ยนู่นน่ะ มัดเลย เหล็กไปไหนอะเหล็กนี้ป่ะนี่เอาเหล็กมาเสียบ เอาเหล็กเสียบทุกอันครับ ให้ยก
ครับ สวัสดีเลย
โชว์วันแรกก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับเพราะว่าฝนกระหน่ำลงมา เยอะเลย
มีงานวันแรกฝนก็ตกซะแล้ว
นะครับ
แต่ตกก็ตอนเย็นนะ ตอนนี้ไม่ตกอ่ะ
พี่ต้นครับ พี่ต้นห้าร้อย จะต้องมานั่งหน้าหลัง มานั่ง หน้าเวทีเลย ปิดโชว์
ส่งกำลังใจได้นะครับฟอร์มอะไรคนละยี่สิบบาทเด้อทุกคน
ปิดโชว์ก็นั่งดูโทรศัพท์กันครับให้ดูเหมือนกัน โอเค ห่างหายไปหลายคืนปีพาดนะครับล่ำซำกันทั้งนั้นใส่เชือกกันแล้ว ใช่ครับ เดี๋ยวโชว์บนเวทีแล้วก็ไปรำด้านล่างทั้งหมดสามที่ในบ้านสองแล้วก็นั่งรถไปอีกหนึ่งจุดนะครับ
จะได้เล่นกี่ทุ่มเนี่ย
ทีม ทีม ยืมผ้าของคอ
โอ้นั่งอยู่หลังไอเฟล
ลงต่อ
เอาให้พี่เจน มาเดี๋ยวผ้าของคอให้ตัวตัว เอาผ้าที่ เพราะว่าพี่จะต้องเอามาโพกหัวต่อ
แล้วไอ้พี่ทีมเอาวาง เราแบ่ง ของฝากเอง
โลกมีบัตรเพิ่ม ตัวละห้า
เอฟ ซี มาดูเยอะวันนี้ มารอรอดูใครนะ ไม่อยากพูด
เจ็ด
ขับไกลไม่ว่าดิ น้ำมันจะหมดเลย แล้วเข้ามาลึกอยู่เหมือนกัน ป้อมสวัสดีครับคุณป้อม อ๋อแบงค์ มากับน้องโฟครับ ฝาก เอฟ ซี ที่มันมาเผื่อ ขอขอเจ้าภาพได้ไหมวะ ไปดูดรถสิบล้อมาให้หน่อยรถสิบล้อจอด เป็นสิบคันเลย สิบกว่าคันอะเท่าที่เห็นนะ น่าจะเกินยี่สิบอาจจะถึงยี่สิบ วันแรกไกลเลยใช่ ลูกชายมาครึ่งทางก็หลับแล้วครับ เริ่มหลับ วันแรกไกลเลยใช่เล่นที่ไหน สวัสดีครับสวัสดีครับใครพี่น้อง น้ำมันเตือน เสียใจมากเลยผมไม่ได้ไป ไอบอลไม่ชวนผมไปงาน meeting ผม น้อยใจหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปูพรมสองผืนเลยครับ
เขียนคิ้วแบบนี้อีกแล้วเหรอ ใช่ครับมาสองคนครับโรเบส แล้วอุดหนุนเมื่อไหร่ขอบคุณครับยี่สิบขอบคุณครับขอบคุณครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ลงเนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งสีผ้าเอาลง
อุ สิบห้าพวงขอบคุณครับ
เอาลงหมดเลยสูงหมด เอาล่อลงเออล่อลงเออ
ขอบคุณนะขอบคุณอะไรทุกพวงด้วยครับขอบคุณนะครับที่อุดที่ support เข้ามานะครับ ประเดิม วันเปิดฤดูกาลนะครับก็ผมก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับทุกคนนะครับ
เอาล่อลงก่อน
อุตสาไหนอ่ะ ป้าอุตสาเปล่า
เอาลงไป
ป้าอุตสาใช่ไหม
อีกนิดนึง
สวัสดีนะครับขอบคุณนะฮะ
อีกหน่อย พอ เอาเบลลง
เราต้องเปลี่ยนวิธีการ การเขียนคิ้วไปเรื่อยๆครับ เราอยากเขียนแบบไหนเราก็เขียนเพราะว่า มันเราแบบว่า คนดูก็จะได้ศึกษาไปก็จะได้ไม่เบื่อว่าเอ้ยเราเขียนคิ้วแบบแบบใหม่อีกแล้วหรออะไรเงี้ย เราก็ให้ความรู้กันไปทางอ้อมกับคนดู สวัสดีครับมินเนี่ยนสวัสดีครับ
อ่ะตั้งเลย
ที่ผมแค่นี้มึงจะหยิกจริงๆใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
เห็นมานานแล้วเนี่ย
เบ ล็อกเลยล็อกเลยมันสูงไม่ทันแล้ว ไม่ต้องดึงละล็อกเลย โอเค
คุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ ก็
ขอบคุณครับเฮงๆเลยนะครับชีวะ
พยายาม ดึงของมาให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ด้วยระยะเวลาแล้วของที่ส่งข้ามเรือมาบางอย่าง